สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ริกกับดิฉันสิไปร่วมงานอันจบการศึกษา นี่เด้อเลย อันจากสมาคมไทย น้องเพิ่นเป็นครูสอน ว่าขอเรียนเชิญผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมงานฉลองสำเร็จการศึกษาภาคภาษาไทย หลักสูตรครูสาลี <coughs> สอนโดยครูอาสาสมัครของสมาคมไทย รัฐอาริโซนา 9 ถึง 11 โมงครึ่ง รับใบประกาศนียบัตร 10 โมงครึ่งถึง 12 ถ่ายรูปและพูดคุยพบปะสังสรรค์ พอตลัค ซั่นว่า น้องสม ครูสมเพิ่นว่า ให้เอื้อยซอยเฮ็ดลาบไก่มาแหน่ว่ะ เพราะว่าเอื้อยว่า เพิ่นว่าเอื้อยเฮ็ดลาบไก่แซ่บ แต่ว่าฉันก็เฮ็ดลาบไก่แซ่บอีหลีเด้อล่ะ ฉันใส่เครื่องในถึงเด้อพี่น้อง อันปีก่อนนั่นเฮามีสมาคมไทยมีอันงาน Halloween. You remember the Halloween 2 years ago at Thai Association?
Yeah, I remember that was awesome.
Yeah, I make some chicken.
I barbecued. I remember.
I know, and I make chicken ลาบ and some of our Thai friends say, "Oh, next time you need to make more." ว่าซั่นว่าบ่พอกันกินพี่น้อง ไก่ตัวเดียวน่ะบ่พอกันกิน <coughs> เมื่อคืนฉันก็เลยเอาขา บ่ได้ฆ่าดอกเนาะ มันบาป เอาไก่มาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง แล้วก็ฉันก็เอาอกไก่อีกสามอกไก่ใส่เพิ่มเข้าไป ซื้อตับไก่มาต่างหากเด้พี่น้อง แล้วก็อันกึ๋นมาต่างหาก หัวใจมาต่างหาก ใส่เข้าไปเด้บาดนี้ ก็คือสิพอกินอยู่ดอก มันลืมเฮ็ดข้าวเหนียวพี่น้อง ว่าสิหุง ว่าสิหม่าข้าวมื้อเช้า มื้อคืนนี่ว่าสิหม่าข้าว I was supposed to soak the sticky rice and I forgot.
Uh-oh.
ก็เลยบ่มีข้าวเหนียวมากินกับลาบ หวังว่าอีหล่าคือสิอัน ก็บ่ได้บอกให้ครูสมเฮ็ดข้าวเหนียวให้เอื้อย แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก คนกินกับข้าวเจ้าก็ได้ดอกพี่น้องเนาะ แต่ละอันกะ เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อว่าการ เขาคือสิรับใบประกาศไปแล้วล่ะ พอดีมื้อเช้าฉันกับพ่อใหญ่ริก อันมีคนมีแขกมาบ้านก็เลยช้าแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อว่าเด็กน้อยจบการศึกษาภาษาไทยนี่เขาเรียนกันจั่งใดแหน่เด้อ แค่นี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่ค่ะ Hey, This is the
Present
ลาบเพื่อที่จะ
ลาบ
ลาบค่ะ
ลาบอีสานแท้ๆมือใครเนี่ยทำไมเย็นจัง
คือลาบไก่นะคะ
มือพี่โอ๊ตกลับมาจากห้องน้ำ
โอ้ Take a picture for us หมดเยอะ
วันนี้นะคะขอบคุณพี่นุชนะคะที่มาเยี่ยมชมสมาคมไทยเรา
ได้เลยค่ะ
วันนี้ เราเป็น พิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาเรียนภาษาไทยกับหลักสูตรครูสาลี่นะคะกับสมาคมไทยเรา
หลักสูตรครูสาลี่คือหลักสูตรอะไรคะ
หลักสูตรครูสาลี่ก็คือหลักสูตรภาษาไทย
โอ
ที่ใช้สอนสำหรับนักเรียนที่อยู่ในต่างแดน
้ โอ
ใช่
เป็นห้ลักสูตรที่
เหรอคะ
สูตรเฉพาะเลยค่ะ
ประสบ เฉพาะเลย
เหรอ
ซึ่งเราส่งทีม
นะคะ
and
ครูไปอบรม
พี่นึกว่าครูที่สอนนี่ชื่อครูสาลี่ไม่ใช่แต่เป็นชื่อหลักสูตร
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อ
ชื่อหลักสู
อ๋อ
ไม่ชื่อครู
ตร
ว้าว
สาลี่ด้วยค่ะ ครูสอนครูที
คือครูที่เป็น
่คิดหลักสูตรชื่อครูสาลี่ค่ะ
โอ้
เขาเป็นอาจารย์
เหรอคะเห
เป็น
ค่ะแล้ว
รอคะ
อาจารย์แล้วก็ทำ
ก็ sponsored by
แล้วก็ sponsor by
Thai Consulate ด้วย
ว้าว
สถานกงสุลไทยนะคะ ส่งทีมครูไปอบรม
อ๋อเหรอคะว้าว
ไปอบรมมาค่ะ
แล้วก็สนับสนุนเรื่องการเงินมาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นักเรียนก็เรียนกันมาถึง1 ปีนะคะ
ครบ 1 ปี
โอ้ว้าวใช้เวลานะคะ
ค่ะ
นี่ คุณโอนี่เป็นนายกสมาคมไทยนะคะแล้ว คุณครูส้มนี่
ครูส้มเป็นหัวหน้าทีมสอนภาษาไทยของสมาคมไทยแห่งรัฐแอริโซนา
สอนภาษาไทยและ คุณน้องผู้หญิง
เป็นกรรมการด้านวิชาการค่ะ สมนึกค่ะ
น้องสำนึกค่ะ
โอ้
แล้วก็
คุณน้องสมนึก
เป็นครูอาสาคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นทีมอาสาที่
โอ้ว้าว
เป็นทีมอาสาสอนภาษาไทย
สอน ทุกวันเสาร์
ว้าวสละเวลานะคะเนี่ยนี่เป็นคล้ายๆกับว่าพี่อยู่อาริโซนามานี่นานแล้วนะอยู่มา30กว่าปี
เหมือนกันค่ะ
ทีมนี้เป็นทีมที่เจ๋งจริงๆ
อ๋อ ขอบคุณ
พี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช่จริงๆเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ทุก คน ทำตัวเพื่อสังคมจริงๆไม่เคยมีคลาสสอนแบบนี้เลยนะมาก่อนเลยนะมีแต่ตามวัดนอนเล็กๆ
ใช่เลยค่ะ
ขอบคุณคุณครูที่แบบว่าสละเวลาแล้วก็มุ่งมั่นทำอุปกรณ์การสอนมีน้องโอที่เป็น
น้อยๆค่ะ
เป็นช่วยทางเทคนิค
ทางด้านเทคนิค
ค่ะ
ทำ PowerPoint การสอนแล้วก็ครูส้มกับครูสำนึกก็สอนทุกเสาร์
ค่ะแล้วนี่เป็นอุปกรณ์ใช่ไหมคะอุปกรณ์หนังสือเดี๋ยวขอดูหน่อย
อันนี้คือหนังสือ นี่คือหนังสือเรียนที่เราใช้เรียนนะคะ มีทั้งหนังสือที่เป็นตัวหนังสือจริงๆ ที่คุณครูสามารถเปิดอ่านและเปิดสอนได้
โอ้
นี่เล่ม
และเรา
โห
แรก
ก็มีอีบุ๊ก
ว้าว
เล่มแรกสวัสดี
ด้วยนะคะ อันนี้หนังสือเล่มแรก
ค่ะอ๋อว้าวโอ้นี่เป็น material เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
นักเรียนที่เรียนมาจบคลาสนี้มีกี่คนคะคุณครู
สำหรับปีนี้นะคะ นักเรียนที่จบคลาสสำหรับเรียนออนไลน์ มีทั้งหมด
ค่ะ
8 คนนะคะ แล้วก็มีเรียนแบบ in person ก็คือเรียนที่บ้านนะคะ
โอ้
เรียนตัวต่อตัวกับคุณครู
ผู้ปกครองก็มาร่วมงานนะคะ
ทั้งหมด 4 คนนะคะ
ว้าว
วันนี้
รวมก็ 12 คน
วัน ทั้งหมดเป็น 12 คน
ว้าว
อันนี้คือ graduation day สำหรับเรา celebrate นักเรียนที่เรียนภาษาไทยกับ ของสมาคมไทยครบรอบ
ว้าว
1 ปีค่ะ
1 ปี โอ้โห1 ปีนี่มันนานนะพี่แก่ขึ้นไปตั้ง1
1 ปี
ปีนักเรียนก็เรียนจบ โอ
นักเรีย้นเรียนกับเราทั้งหมด 27 ครั้งนะคะ
มาก อันนี้ทางสมาคมก็รับสมัครนักเรียนเรื่อยๆใช่ไหมคะปีต่อปีใช่ไหมคะคุณ
ใช่
ตอนนี้กำลังเปิด
โอ
คุณโอว่าไงคะพี่โอว่าไง
อยู่ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครนักเรียนอยู่นะคะ แล้วก็จะปิดรับสมัครในวันที่
4
4 มิถุนายนนี้นะคะก็ยังมีเวลา
โอ้ถ้าใครอยู่ในแอริโซนาอยากจะพาลูกหลานมาเรียนเนาะขอเชิญเลยนะคะ
ใช่
เราเรียนทางออนไลน์
แล้วติดต่อได้ที่ไหนคะเนี่ย
เราเรียนทางออนไลน์นะคะ ส่งอีเมลมาให้ที่สมาคมได้เลยค่ะ
ติดต่อสมาคมเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวนุชขอ
vrtaaa@gmail.com นะคะ
zoom in นิดนึงจ้าแล้วยังไงเดี๋ยวพี่จะเอาลงข้างล่างสคริปต์ให้เรียนฟรี
เรียนฟรีนะคะ เรียนฟรี
เรียนฟรีด้วย
เรียนฟรีด้วยค่ะ
เรียนฟรี
โอ้โห
เรียนฟรีแล้วก็เรียนออนไลน์
ทุกอย่างฟรีค่ะ
โอ้โหทุกอย่างฟรี
และทุกอย่าง
แหมฟรีนี่
และที่สำคัญนะคะ
สอนผู้ใหญ่บ้างไหมเนี่ย
ที่สำคัญนักเรียนที่เรียนกับเราเรามีเสื้อแจกให้กับนักเรียนทุกคน
ได้เสื้อด้วย
โอ้ยสมาคมไทย โอ้โห สีขาวสี
ค่ะ
มี
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกรายนะคะที่ทำให้เราจัดคลาสฟรีได้
สีขาวสีดำสี
อันนี้นะ
นะคะ
โอ้โห ว้าว
คะ
โอ้ดูสิคะ โอ้โห
อันนี้หลากหลายสีนะคะ
ดูข้างหลังค่ะ
มี <laughs> ที่ชอบที่สุดก็มี นี่เขาว่าภาษาอังกฤษเรียนยาก พี่ขอท้าเลยภาษาบ้านเรายากกว่าภาษาอังกฤษเยอะ
ยากค่ะ
ใช่ เพราะว่าดูสิ
เข้าเลยนะคะ
แต่เราเรียนด้วยความสนุก
ใช่ โอ้โห โอ้โห คุณประธานโอ้โห
ยอดเยี่ยมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะน้องๆจ้ะ
ขอบคุณพี่นุชนะคะที่ทำลาบไก่มาช่วยในงานเราวันนี้นะคะ
ใช่มาสายแต่ขออภัยนะคะ
แต่มาด้วยใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลาบหน่อยนะคะลาบมาตามเลยค่ะ กินลาบ
งาน โอ้ ดูสิคะเนี่ย material ภาษาไทย นี่เด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ อุปกรณ์การสอนเด้อค่ะเนี่ย อุปกรณ์การสอน อุปกรณ์การสอนภาษาไทยค่ะ